เดี๋ยวนี้หายากแล้วเด็ ปีนี้บัตรเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะบัตรจ้างเขาเบิ่งหมอลำนะครับปีหน้าบ่นนวัดสิขึ้นนะครับปีหน้าบ่นนวัดสิขึ้นอีกเด้ขึ้นยี่สิบบาทเพราะว่าค่าครองชีพค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะ ให้ยายสวยอยู่บ้านจะได้ไม่ต้องเหนื่อยสันแม่ออนมานีปู่ทน แม่บอกว่าจะมาบอบ่าวนนท์แม่บอกว่าจะมาบอบ่าวนนท์ แม่แตนบ่พลาดอยู่แล้วครับสวัสดีพี่ต่ายร้อยเอ็ดครับพระเอกดาวรุ่งคอยไปใส่ละบอนนท์แม่รวยรวยพระเอกดาวรุ่งพุ่งลงเหี่ยวลงรถมากก็กินเขาน้ำซ้ำป่าแล้วบอนนท์ซื้อไก่ย่างให้ซิบไม่ ไปกินเขาน้องไปนอนแล้วเพราะว่าน้อง น้องขึ้นโชว์ขึ้นเต้นครับก็สีแล้วก็เที่ยงคืนนะครับล้ำเรื่องน้องจังได้พักนะครับส่วนบักบิ๊ก ขึ้นฉากซอดแจ้งนะครับก็น้องก็สิอาศัยแดนเซอร์แดนเซอร์หมอลำอาจารย์ดนตรีจะจะอาศัยนอนมือเศร้านะครับ นอนพักผ่อนเพราะว่าที่พี่น้องที่พี่น้องเห็นไหลออกมาโชว์ใส่ชุดใส่เสียถือสากออกมาโชว์งามๆฟอนงามๆให้พี่น้องแต่เบื้องหลังนี่โอ้ยแลนแปะตาย ลังคงลังคนซาถ้าผู้ใดซานี่ จะต้องใส่ชุดสามชุด ซ้อนสามซ้อนสามไว้ชุดนี้ล้ำแล้ว โชว์แล้วถอดออกแลนขึ้นถอดออกแลนขึ้นลังคนแลนแลนบันไดทั้งซ้ายมาขึ้นทั้งขวาแลนทั้งขวาไปขึ้นทั้งซ้ายแลนตรงกลางออกทั้งหน้านะครับนี่กว่าที่ที่พี่น้องเห็นงามๆนี่แต่เบื้องหลังนี่ มวนกรุบโจกตากันพร้อมเลยนะเดี๋ยวบางมือเดี๋ยวบอลนนสิพาเบิงแล้วมันหลังเวทีเนาะนะครับช่วงที่ทำการแสดงนะเพิ่นเห็นอย่างกันเนี่ยลางคนได้เห็นแต่ความสวยงามนะบ่เคยเห็นเบื้องหลังจากเทือลางคนก็เคยเห็นแล้วแต่ครับถ้าผู้ใดไปสัมผัสเบิ่งเนาะ สวัสดีบอนนสนามกว้างบ่จ้าสำหรับบอนนถามว่ากว้างบ่ในความในความคิดก็ว่ากว้างแต่ถ้า เอาไปเอามาบ่กว้างครับ เพราะว่าเพิ่นขายบัตรแข็งพร้อมแล้วก็บัตรหน้างานพร้อมนะครับแล้วก็มื้อนี้เป็นวันหยุดพร้อมคนก็สิหลาย เพราะเป็นบัตรการกุศลเป็นงานการกุศลครับผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญผู้ใดผู้ใดก็อยากร่วมบุญนะครับ ถ้าเพิ่นถมสนามซ้ำกันอีกสีงามเลยโรงเรียนเพิ่น สนามอยู่สนามบ่บ่ซ้ำกัน สวัสดีแม่แกมช่างไม้ขอบคุณร่วมหัวใจด้วยนะครับแชร์แล้วนะคะแต่ก่อนจักรราชไม่เคยมีหมอลำมาปีนี้มีตลอดคนชอบหมอลำแบบเต็ม แม่นิพัทราเนียมพิมายเพิ่นว่าสวัสดีบานนสถานที่กว้างครับนะครับเอามาหอนจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดที่หลัง นะครับเดลากะ ผู้ที่ยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับอย่าลืมกดแชร์นำนะครับลางคนก็ยากนำข้าวนำน้ำยากนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่ายากนำลูกนำเต้ายากนำเงินคำกำเกี่ยวก็มีนะครับกดแชร์ไว้เพิ่นสิได้มาเบิ่งย้อนหลังลางคนก็ว่าโอ้ยบ่นนเจ้าคือบ่ไลฟ์สดจักเทื่อข้อยขจอเบิ่งเจ้าบ่เห็นไลฟ์เพิ่นว่า นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ วันนี้ทำการแสดงที่สวัสดีแม่ชวีอุดมศิลป์ครับ สำหรับพี่น้องจีซิมมาเบิงหนางานนะครับมาเบิงหมอลำนะครับวันนี้สนามโรงเรียนบ้านยางสินชัยหนองหาดตำบลบ้านเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามเด้อพี่น้อง อาถ้าผู้ที่บ่เคยมาจักเทือนะครับแนะนำวิ่งมาที่โกสุมพิสัยนะครับ แลนมาโกสุมพิสัยก็สิเห็นไฟบืบวาบบืบวาบดอกเพราะว่าบ่ไกลตัวอำเภอนะครับไม่ไกลจากสารคามไม่ไกลจากตัวอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ คักครับสนามมื้อนี้เหมาะแก่สายหูสายตาในการฟังร้องฟังลำนะครับเพราะอากาศมันก็หนาวดีเหมาะแก่การฟังลำเตรียมพร้อมมื้อแลง แม่ณัฐพรไพศรีแชร์แล้วสวัสดีแม่วสันต์ครับแม่รุนเอี่ยมทิพย์ สวัสดีตอนบ่ายๆบอลสวัสดีพ่อตูแม่ตูผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เสียผู้สาวผู้ที่เบิ่งไลฟ์สดบอลนนนะครับสดจากหน้างานตอนนี้นะครับไลฟ์สดที่เพจ